ศาสตร์ระยองเราตั้งมาตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้า แล้วนะฮะเป็นความร่วมมือนะครับเป็นความประสงค์ของจังหวัด นะอยากให้เรามาพัฒนาให้เป็นแหล่งเรียนรู้คู่ชุมชน นะแล้วก็ได้รับความเห็นชอบจากพี่น้องชุมชนเทศบาลตำบลสุนทรภู่เนี่ยนะฮะนะให้เราเข้ามาพัฒนานะเริ่มแรกเราก็พัฒนาเป็นแหล่งเรียนรู้กับอะไรจัดเก็บศึกษาข้อมูลความหลากหลายของพืชพันธุ์ในพื้นที่เนี่ย นะครับแล้วก็ในภาคตะวันออกทั้งหมดนะไว้เป็นฐานข้อมูลนะครับแล้วก็เป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับ พวกคณะศึกษาดูงานต่างๆนะครับพวกนักเรียนนะทางอบตเทศบาลที่มาทัศนศึกษาดูงาน นะก็มามาอย่างต่อเนื่องนะครับแต่ว่าในส่วนของที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวแบบนี้นะครับมันก็ขึ้นอยู่กับยุคสมัยเนาะนะพอ ทางททททางสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวสภาการท่องเที่ยว นะการท่องเที่ยวและกีฬา ทุกทุกส่วนเลย เราอยากจะพัฒนาให้ มีแหล่งท่องเที่ยวนะแห่งใหม่นะของจังหวัดระยองนะก็เข้ามาประสานความร่วมมือกันแล้วก็ช่วยกันผลักดันมานะฮะ โดยตลอดนะนะโดยเฉพาะ ทางสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวเนาะนะกับการท่องเที่ยวเนี่ยนะก็มาแล้วก็ พยายามที่จะทำอย่างไรนะที่จะให้ตรงนี้มันผ่านสื่อออกไปนะพอดูเข้ากับยุคออนไลน์เนี่ยมันมานะครับแล้วก็เป็นกระแสการท่องเที่ยว ของโลกนะช่วงยุคโควิดนะช่วงยุคดิจิตอลพอดีนะครับมันก็มีพวกเน็ตไอดอลมีอะไรต่างๆเนี่ยนะครับที่เป็น ทำสื่อของตัวเองเนี่ยนะครับ นะเขาก็มามาแล้วก็มาเห็นนะมาเห็น ธรรมชาติที่แตกต่างเนี่ยนะก็มาถ่าย นะมาถ่ายรูปแล้วก็เอาไปลงสื่อออนไลน์นะครับก็เลยเป็นกระแสนะฮะเราก็เลยเข้ามาเสริมอีกส่วนหนึ่งนะของการท่องเที่ยวก็เลยมีการ จัดนะประกวดภาพถ่ายนะครับและจังหวัดก็เสริมด้วยจังหวัดโดยสังวัฒนธรรมเนาะเขาก็ประกวดภาพถ่ายอีกนะปรากฏว่าภาพถ่ายของสวนพฤกษศาสตร์เราเนี่ยนะร้อยภาพเนี่ยเข้าไปยี่สิบกว่าภาพละ นะก็เลยเป็นกระแส นะมาต่อเนื่องจนปัจจุบันนี้ฮะนะ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่
วิธีการเข้ามาเที่ยวจะต้องทำยังไงบ้างคะ
ขั้นตอน
วิธีการสำหรับมาเที่ยวที่สวนพฤกษศาสตร์ระยองเนี่ยนะฮะที่จริงแล้วเนี่ยเราก็เน้นเขาเรียกมาท่องเที่ยวนะเพื่อการเรียนรู้ธรรมชาติด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็อย่างน้อยก็เตรียมสุขภาพให้พร้อมเนาะนะขั้นแรกนะครับแล้วก็ถ้าเตรียมตัวมาเพื่อเปียกด้วยก็ยิ่งดีนะถ้าสำสำหรับนักท่องเที่ยวที่ต้องการมาพายเรือคายักแบบนี้นะครับนะเพราะว่ายังไงก็ต้องเปียกอยู่แล้วแต่อัตลักษณ์อะไรสังคมไทยนี่แปลกมากคือปกติเรือคายักเนี่ยเขาพายต้องเปียกนะ
อ่า
แต่บ้านเราเนี่ย
กลัว
กลัวกลัวเปียกนะฮะนะไอ้ที่จริงเรือคายักเนี่ยมันเป็นรูๆไว้นะเห็นไหมนะนะเพราะนั้นเนี่ยคือน้ำสามารถเข้าได้ที่จะไปเปียกนะแต่คนไทยที่ไม่ชอบเปียกก็เลยต้องไปรู นะ นะมันก็เลยเออเป็นอัตลักษณ์อีกรูปแบบหนึ่งนะครับนะเพราะฉะนั้นก็เตรียมนะสุขภาพร่างกายให้พร้อมนะครับนะแล้วก็จะมีเอ่อเอ่อการ นะท่องเที่ยวเพื่อการเรียนรู้เนี่ยสี่รูปแบบด้วยกันนะรูปแบบที่หนึ่งก็คือเดินเข้าไปเลยอ่ะนะเพราะนั้นเข้ามาเที่ยวสวนพฤกษศาสตร์ระยองเนี่ยไม่ต้องเป็นกังวลนะทุกคนนะที่เป็นคนไทยคนต่างชาติอะไรก็ได้เข้ามาได้ฮะนะไม่มีการเก็บค่าบริการค่าผ่านทางอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับนะต้องการให้ทุกคนเนี่ยได้มาสัมผัสนะเพราะว่าถือว่า
ทุกวัย
มรดกทางธรรมชาติเนี่ยเป็นทรัพย์สินของประชาชนไทยทุกคนร่วมกันนะเพราะนั้นทุกคนมีสิทธิ์ที่จะเข้ามาสัมผัสได้นะครับอันนี้ก็คือเดินนะเดินได้เลยนะชมธรรมชาติอีกส่วนหนึ่งถ้าต้องการบริการนะที่สะดวกขึ้นเราก็มีจักรยานเนาะให้บริการนะไอ้อย่างเงี้ยเสียตังค์
จักรยาน อืม
นะก็คนละห้าสิบบาทต่อรอบนะขี่เข้าไปนะเส้นทางเราจะมีฐานการเรียนรู้ธรรมชาติต่างๆนะเช่นฐานพืชสมุนไพรพืชกินแมลง ฐานป่าทุ่งหญ้าฐานป่าชุ่มน้ำอะไรต่างๆพวกนี้นะครับฐานป่าเสม็ดโบราณนะไม้หนามอะไรต่างๆอยู่นะตามเส้นทางนะฮะอันนี้ก็สะดวกปลอดภัยนะครับปั่นจักรยานไปแล้วก็ไปตามจุดต่างๆสำหรับคนที่ ชอบธรรมชาตินะที่พวกเป็นเน็ตไอดอลต่างๆเนี่ยปั่นจักรยานเข้าไปก็ไปหยุดจุดแล้วก็แวะข้างทางฮะอย่างที่เห็นนะฮะก็ก็จะเห็นหลายรูปที่นักท่องเที่ยวเข้าไป นะอันนี้ก็ไปทางทางบกนะเส้นทางจักรยานครับก็ก็จะได้อีกธรรมชาติอีกรูปแบบหนึ่งนะครับพร้อมกับฐานการเรียนรู้นะเรียนรู้ได้ด้วยตัวเอง นะครับเพราะนั้นชื่อต้นไม้เราก็จะมีป้ายชื่อต้นไม้ให้นะครับแล้วก็ มี คิว อาร์ code นะสามารถที่จะเอา กล้องเราเอาไปเช็คตรวจสอบข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะอย่างนี้ก็เป็นสิ่งที่สามารถเรียนรู้ได้นะในสวนพฤกษศาสตร์ระยองของเรานะครับอีกส่วนหนึ่งนะที่ได้รับความนิยมมากณปัจจุบันก็คือว่ามาพายเรือคายัก นะอ่าอันนี้ก็ต้องเตรียมชุดมาด้วยนะเราก็มีห้องน้ำสะอาดนะฮะไว้ให้เปลี่ยนชุดนะแล้วก็อาบน้ำได้ด้วยเนี่ยนะครับอันนี้ก็ชั่วโมงละหนึ่งร้อยบาทนะ นั่งได้สองคน อ่าก็ตกคนละห้าสิบบาทนะครับนะอันนี้ก็สามารถที่จะพายเรือนะฮะเข้าไปชมสภาพธรรมชาติอันนี้ต้องเรียนรู้ด้วยตัวเองเนาะนะจินตนาการนะจินตนาการถึงสิ่งที่เห็นนะครับก็จะเกิดความสุขกับปิติด้วยตนเองนะครับอันนี้ก็จะไปชมป่าเสม็ดโบราณนะซึ่งเราได้ขึ้นทะเบียนเป็นรุกขมรดกของแผ่นดินนะเนื่องจากว่าไม้เสม็ดเนี่ยนะมันเป็นพืชที่เฉพาะ นะเฉพาะอย่างไรก็คือว่ามันเป็นตัวที่บ่งบอกว่าพื้นที่ตรงนั้นเคยเป็นทะเลมาก่อน แต่ปัจจุบันกลายสภาพเป็นบึงน้ำจืด อย่างถาวรแล้วเพราะฉะนั้นมีไม้เสม็ดขาวเนี่ยเป็นไม้เด่นตรงนี้นะครับแล้วไม้เสม็ดขาวเนี่ยมีคุณค่าความสำคัญทางด้านประวัติศาสตร์ด้วยภูมิปัญญาท้องถิ่นเอาเปลือก เปลือกเขาเนี่ยที่ติดไฟง่ายนะคล้ายๆกระดาษเนี่ยเอาไปคลุกกับน้ำมันยางนาอ่าอ่าเอาไปทำเป็นคบเพลิงขี้ใต้ขี้กระบองเนาะในสมัยพระเจ้าตากสินของผู้ว่าเมืองก็ต้องใช้สิ่งเหล่านี้ฮะเพราะนั้นภูมิปัญญาที่มีมาตั้งแต่ อดีตนะครับ นะ ทำให้ตรงนี้มีคุณค่าความสำคัญนะเราจึงได้ขึ้นทะเบียนเป็นรุกขมรดกของแผ่นดินป่าเสม็ดโบราณระบบนิเวศตรงนี้นะฮะเพราะว่ามีมีเหลือแห่งเดียวในภาคตะวันออก นะครับ อ่าไม่มีที่ไหนแล้วนอกจากที่นี่นะครับอันนี้คือความสำคัญของ ไม้เสม็ด นะไม้เสม็ดขาว นอกจากนี้ในป่าเสม็ดเนี่ยมันยังมีพืชอีกชนิดหนึ่งก็คือกระจูด หรือว่าระยองเรียกกกนะผมก็เรียกกันว่ากกกระจูดนะฮะพืชตัวนี้จะมีอยู่ที่ภาคตะวันออกเมื่อก่อนมีมีเยอะชลบุรีระยองจันทราเนี่ยแต่เดี๋ยวนี้เหลืออยู่ที่นี่ที่เดียวนะแล้วก็มีภูมิปัญญาท้องถิ่นนะสืบทอดต่อกันมาสองร้อยกว่าปี นะนำพืชกกกระจูดเหล่านี้มาใช้ประโยชน์ในการสานเสื่อนะเราก็จะมีกลุ่มจักสานบ้านกวี หรือว่าบ้านมาบหลาชะโอเนี่ย สืบทอดภูมิปัญญาเหล่านี้นะไว้ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะอันนี้คือคุณค่านะเพราะฉะนั้นไม้ที่เป็นเสม็ดขาวนะไม้ที่เป็นกกกระจูดนะครับ แล้วก็ยังมีบัวหลวงนะดอกสีชมพูสวยงามใหญ่นะอ่าจะแตกต่างจากบัวที่อื่นนะเพราะว่ามันมีพัฒนาการมาอยู่ตรงนี้ของมันเนี่ยมีสามชนิดเนี่ยนะครับการท่องเที่ยวเขาบอกว่าบัวพันปีอะไรเงี้ยว่าคู่กับป่าเสม็ดพันปีอะไรที่จริงเนี่ยคำว่าพันปีเนี่ยนะก็อ้างอิงมาจากการที่เคยเป็นทะเลมาก่อน นะแล้วมาเปลี่ยนเป็นน้ำจืดเนี่ยมันใช้กาลเวลานานเท่าไหร่เนี่ยก็ไม่รู้ได้นะครับ นะ
มาเปิดปิดยังไงคะ สามารถ
นะครับ
เวลาจะเข้ามาเนี่ยค่ะ
ในส่วนของการ มาใช้บริการนะครับ นอกจากมีเรือคายักแล้วก็มีเรือยนต์นู่นมาแล้วนะฮะเรือยนต์ก็หก หกคนณปัจจุบันนะตามยุคโควิดที่จริงแล้วเนี่ยตาม มันสามารถรับได้ถึงสิบสองคนนะแต่ในช่วงโควิดเนี่ยก็ลดลงครึ่งหนึ่งนะครับเพื่อลดการแออัดนะครับอันนี้เนี่ยเราก็เปิดให้บริการเนาะนะ สำหรับการบริการนักท่องเที่ยวทั่วไปนะ ก็จะเปิดให้บริการได้ตั้งแต่หกโมงเช้าเลยถึงหกโมงเย็นเลย นะครับ walk in เข้ามาเนี่ยนะฮะเราก็จะมีรปภเจ้าหน้าที่ของเราเนี่ยคอยให้บริการนะตั้งแต่เช้าเลยนะแต่คราวนี้ถ้าเวลาทำการราชการจริงๆของเจ้าพนักงานของเราเนี่ยนะก็จะแปดโมงนะถึง สิบหกจุดสามศูนย์ นนะฮะตรงนี้ก็เป็นในส่วนของเจ้าพนักงานที่ที่เราปฏิบัติงาน อยู่ให้บริการนะครับ อันนี้ก็ ถ้ามา ในช่วงระยะเวลาเนี้ยนะ ก็สามารถที่จะใช้บริการเรือ เรือยนต์ นะเรือยนต์ เราจะให้บริการในราคาหกร้อยบาทต่อชั่วโมง นะ เพราะฉะนั้นถ้านอกเหนือจากนั้นนะ เราก็ยินดีให้บริการนะครับแต่นักท่องเที่ยวนะจะต้อง ชดเชยค่าทำงานล่วงเวลาให้กับ พลขับ
เหรอครับ
แค่นั้นเองครับไม่มีปัญหาอะไรเพราะว่าระบบราชการนั้นก็
นอกเวลานอกเวลา
ใช่ใช่นอกเวลางานนะก็ก็พอจะอนุโลมกันได้นะฮะเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยวได้ท่องเที่ยวในช่วงที่ เวลาที่บรรยากาศดีๆในช่วงเช้าแล้วก็ช่วงเย็น นะฮะ
ฝากฝากเชิญชวนหน่อยนะคะฝาก
ครับผม
เชิญชวนให้คนมาเที่ยวหน่อยนะ
อ่าครับผมอ่าก็นะช่วงนี้เนาะ อ่าก็เป็นช่วงนะ อ่า อะไรนะช่วงเทศกาลวันวาเลนไทน์นะเดือนกุมภาพันธ์นะก็อยากจะเชิญชวนนะ ผู้ที่มีความรัก ไม่ว่าจะเป็นรักกันแบบ นะ in love นะหรือว่ารักธรรมชาตินะรักทั้งหลายแหละนะครับ เชิญชวนนะครับให้มาเที่ยวที่สวนพฤกษศาสตร์ระยองนะครับเพราะว่าสวนพฤกษศาสตร์ระยองของเรานั้นเป็นสวน พฤกษศาสตร์แห่งความสุขนะครับเป็น Love Garden นะเพราะฉะนั้นคนที่เข้ามา เยี่ยมชมสวนพฤกษศาสตร์ระยองเนี่ยจะมีความสุขทุกคนนะครับเพราะนั้นก็ขอเชิญชวนนะครับในช่วงนี้นะ การท่องเที่ยวของระยองเนี่ยนะครับทางจังหวัดนะก็ได้รับรองแล้วว่ามาเที่ยวระยองปลอดภัยนะน้ำมันรั่วเขาก็จัดการเรียบร้อยแล้วนะครับในส่วนของคุณภาพอาหารก็จะมีกระบวนการนักวิชาการเนี่ยเขาติดตามรายงานนะให้ทราบนะครับอย่างต่อเนื่องนะครับเพราะนั้นมาเที่ยวนะ ระยองนะครับเที่ยวทะเลนะเที่ยวภูเขาเที่ยว พื้นที่ชุ่มน้ำแห่งนี้นะครับก็จะครบสมบูรณ์นะครับเดี๋ยวอีกช่วง ยิ่งหน้าผลไม้นะอ่าเนี่ยพฤษภามิถุนาเนี่ย มาเที่ยวชุมชนบึงสำนักใหญ่แห่งเนี้ยนะอ่าโดยเฉพาะท่องเที่ยวชุมชนหมู่สี่ชักกระพงเนี่ย จะมีบัวนะบัวหลวงดอกสีขาวได้ให้ชมเป็นร้อยไร่เลย นะฮะอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นสิ่ง
สีขาวทั้งหมดเลยเหรอคะ
อัศจรรย์ ใช่ฮะนะอันเนี้ยเป็นสิ่งที่สวยงามมากนะอ่าช่วงเทศกาลผลไม้แวะแวะมาได้นะครับแต่แวะลงที่ท่องเที่ยวชุมชนเลยอ่าเข้าจากสุขุมวิทเข้ามาหมู่บ้านของทุเรียนเนี่ยนะแล้วก็แวะเลยนะลงบึงได้เลยฮะก็ก็จะเป็น ที่ท่องเที่ยวนะของชุมชนซึ่งจะเชื่อมต่อมากับสวนพฤกษศาสตร์เนี่ยนะครับอันนี้ก็เป็น ส่วนหนึ่งที่เป็นทางเลือกนะครับนอกจากนั้นก็ยังเข้ามาถ้ามาทางทะเลเนี่ยก็เข้ามาทางหมู่บ้านมาบหลายชะโอนนะฮะมาชมผลิตภัณฑ์นะ กระจูดได้เลยนะครับแล้วก็มาแวะที่สวนพฤกษศาสตร์ระยองหรือจะมาที่สวนพฤกษศาสตร์ระยองก่อนแล้วก็ไปแวะกลุ่มกระจูดนะไปซื้อผลิตภัณฑ์ก่อนกลับก็ได้ฮะอันนี้ก็เชิญชวนนะฮะนักท่องเที่ยวนะทุกท่านนะครับที่รักในธรรมชาตินะครับก็เรียนเชิญครับผม
โอเคขอบคุณค่ะ